โอ้
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย Nadee_naka
หนูอยากได้อะไรคะ
นาดีบอกว่านาดีอยากได้ที่ว่ามันเป่าได้
ฮะ
พี่ว่ามันเป่าได้
อะไรอ่ะไปดูกันไป
แบบว่าที่ว่าเรื่องของเขาใหญ่
โอ้นู่นไงคุณน้าขายอยู่เห็นไหมนู่นนู่นนู่นไปดูดีกว่าไป ไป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  ไปดูซิว่าคุณน้าขายอะไรเอ่ย
เป็น bubble ค่ะ bubble ออร์แกนิกค่ะ
เอา อ๋อออร์แกนิกด้วยโอ
ใช่ออร์แกนิกค่ะชุดละ30
้เด็กเล่นได้
บาทค่ะ
โอเคอ๋อให้เช่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีขันกับนี้ก็ให้น้องเล่นเสร็จ
หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ
เล่นเสร็จแล้วค่อยอุปกรณ์มาคืน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นกลับบ้านโทษนะคะ
โอเค
เป็นแบบเอากลับบ้านก็มีค่ะ เป็นแบบนี้70 บาท
อ๋
เพราะว่าน้ำจะได้เยอะ
น้ำยามันจะเยอะกว่า
เยอะกว่านี้ 3เท่า
อ
น้องเล่นได้แบบว่าหลายรอบ
โอเค
แต่ถ้าเกิดน้องเล่นที่นี่ก็30 บาท แล้วก็ค่อยเอามาคืน เอาแบบไหนดีคะ
เอาแบบไหนดีหนู
เป็นแบบดอกไม
เอาแบบดอกไม้
้ ได้เลย
เดี๋ยวเอาเช่าไปก่อนก็ได้ครับผม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องลองเล่นดูก่อน เล่นเป็นหรือยังคะ
เล่นเป็นไหมเอ่ย
เดี๋ยวให้คุณลุงสอนให้ไหม คุณลุงสอนก่อนไหม
ได้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เอาไม้ไหนดีลูกเลือกเลยค่ะเอาสีชมพู อันไหนคะ อ๋อ ดอกไม้ได้เลยลูกเอาหนูถือก่อนนะคะ
ดอกไม้โอเค อ๋อเขาเล่นยังไง
เอาชุดหนึ่งนะคะ เอาป๊าป๊า
นี่นะคะหนูอันนี้
ชุดละ30 บาทค่ะ
ให้มันเป็นจุดเฉยๆนะ
เอาตรงไหนเดี๋ยวเอา
ให้มันเป็นอย่างเงี้ย ให้หนูถือเลย ถือวาดลงได้เลยเอาเลยครับ
เดี๋ยวทอน
โอ้
เห็นไหม
โอ้น่ารัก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 ไหม
เดี๋ยวป้าทอนตังก่อน
โอเค
เดี๋ยวให้คุณ
เอาแล้วอันนี้ถ้าในนี้หมดเหรอครับ
ครับ
เอาอีก
หมดมาเพิ่มได้
ถ้า
เอามาเติมเป็นชุดละ30 บาท
อ๋อโอเคได้ครับผม
อันนี้ให้คุณพ่อก่อน
ไหนโชว์ดูสิคะเล่นยังไงคะ
เลยอะลูกจุ๊บใหม่
อ้าวยังไงเอ่ยได้ไหมอ่ะกดลงไปลึกๆเลยลูกก
นั่นเหรอใช่แหละพี่สวน
ดลงขนาดนี้แล้วมันเอาไปจุ่มไส้เมื่อกี้ เอากดไปลึกๆเลยค่ะเอาโอเคยกขึ้นมายกขึ้นมาโอเค อู้ไปแล้ว
ว้าว
โอ้เอาใหม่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 ลองดูใหม่ลองดูใหม่
มันเป็นบับเบิ้ลอะไรเรียกไว้เล่นหน่อย
เอาไม่เล่นแล้วอันนี้ แล้วหนูไม่เล่นแล้วอันนี้
A green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy,
โอ้ นี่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  ลอยสูงมากอ๋อ เอา อุ้ย ได้ไหมคะได้ไหม มันไปไกลแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ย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  นี่อันใหญ่มาแล้วอันใหญ่มาแล้วชนแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ไล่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 โอ้
ได้หลายตัวเลย
เอาลงมาเลยค่ะ โหนี่มันเป็นสระน้ำเลยแล้วเนี่ย โอ้นี่พี่หาอะไรกันนะ
พี่
ครับ
จับหอยเป็นไหมครับผมอยากจับหอยครับเมื่อกี้ผมเห็นหอยตัวใหญ่มาก
จับหอย จริงหรือเปล่าเห็นตรงไหน
นั่น
มีหอยด้วยเหรอ
ไปนู่นแล้ว
มีด้วยเหรอครับ
ไหน
เอาไหนไปดูซิพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยมีไหม
ไหน ตัวครับ
หอยเสฉวนปูเสฉวนหรือเปล่า
ชอบของออกมาอย่างเดียว
<laughs> มีไหมมีไหมมีไหม
มันมีหัวด้วย มีกระดองด้วย
มีกระดองด้วยเหรอครับ
กระดองของมันจะแหลมหน่อยครับ ไม่แหลม
มีหรือเปล่าแล้วมันหายไปไหนแล้ว
ดูไปดู
อ๋อมันหนีไปแล้วแน่เลย
น่าจะเข้าไปในน้ำ
อุ้ยลึกหรือเปล่า
ไม่
ลึกหรือเปล่า
ดูสิ ทางน่าจะถึงอ่ะ
อุ้ยนี่ลึกแล้วนะ
เดี๋ยวผมเรียกครับ
ได้ครับผม
ทำไมไม่ว่ายน้ำอ่ะ
อุ้ย โอ้ย น้ำลึกนะ ระวังด้วยนะคะ
หนูไม่กลัวหรอก
หนูไม่กลัวเหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วดีรู้ไหมว่านู่นเกาะอะไร เห็นไหมไกลๆนู่นเกาะอะไร
มันเป็นเกาะช้าง
เขาเรียกว่าเกาะหนูกับเกาะแมวค่ะ เกาะหนูกับเกาะแมวด้านหน้าเป็นเกาะหนูข้างหลังเป็นเกาะแมว โอ้
หนูว่ายน้ำมา
หนูว่ายน้ำมาเหรอคะหนูว่ายน้ำเป็นเหรอ
มันต้องว่ายน้ำแบบกวักมือ
แบบกวักมือยังไงยังไงยังไง
แบบนี้อ่ะ
อ๋อแล้วหนูแล้วตอนนี้หนูว่ายน้ำอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่เหรอ หนูว่ายน้ำหรือหนูเดิน
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำใช่ไหม
แต่ว่าหนูว่ายน้ำแบบเดิน
อ๋อว่ายน้ำแบบเดิน
เอาไม้กวัดดีกว่า
มันเป็นยังไงนะว่ายน้ำแบบเดินอ่ะ โอ้ <laughs> มีอะไรหรือเปล่า
ไม่
ไม่มีเหรอคะ อุ้ย หนูชอบละสิ
น่าจะมีปูเสฉวนในนี้
มีไหม
ไม่เห็นจะมีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม มันหนีหนูไปหรือเปล่า หรือว่าเราเดินไปดูตรงนู้นไหม
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ไปดูไปเดี๋ยวก่อนระวังมันลึกนะลองดูด้วยไป โอ้ว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำไปเลย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยตรงนั้นมันมีไใครเล่นน้ำอยู่ด้วย
ไหนโอ้พี่ๆเล่นน้ำอยู่
หนูกำลังเล่นน้ำอยู่ในน้ำแม่นาดีเล่นน้ำ
ใช่ไหม โอ้แม่อยู่ไกลแม่ไม่ได้ยินค่ะ แม่อยู่นู่นไกลๆเลยนู่นไกลมาก อุ้ย นี่หอยอะไรมันเดินอยู่ นี่ ดู เห็นไหมเห็นไหม ว้าย
เฮ้ยไม่ใช่หอยปลา
ว้ายเจอไหมนี่ นั่นไงนั่นไง
ไม่รู้พี่
นี่
จับได้ปลาสองตัว
นี่
หอย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
มันกัดไหม
นี่ไง
ตัวเล็ก
มันคือปูเฉฉวน
มันตัวเล็กไง
นี่
จับให้ผมเลย เฮ้ยผมไม่กล้าจับ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ไม่กล้าจับหรอ
ลองดู ลองดู เอาใส่ในมือสิใส่ฝ่ามือกัน
มาผมกล้าจับ
ลองดู
ไม่กล้า
ไม่กล้า ลองดูสิ ลองดูไหมคะ นี่ ดู ดูมันเดินดูมันเดิน โอ้ ยจมน้ำไปแล้ว ดูพี่เขาจับปลาไปดูไปพี่เขาจับปลาอะไรได้ นี่ดูพี่จับปลาได้นี่ ได้ปลาอะไรบ้างครับ อุ้ยได้เยอะแยะเลย ดูสิ นี่ดูโอ้โห
ปลาใหญ่ยังไงอะตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ตัวเล็กเท่าที่
โอ้แล้วพี่จับยังไงครับเนี่ย
จับแบบนี้ไงจับโคตรง่ายเลย
โอ้
ปูเสฉวนวิ่งช้าจัง
อ๋อ ปูเสฉวนก็มี
โคตรช้าเลย แต่ที่จับไม่ได้ก็คือปลาตัวใหญ่ที่จริงมันมีด้วยเคยจับได้แล้ว
มันเร็วกว่าใช่ไหม
เคยจับได้ปลาหมอทะเลแล้ว
อู้ปลาหมอทะเลด้วยมันไม่กัดมันไม่แทงมือเหรอ อ๋อโอเค อาดีอยากจับปลาด้วยเหรอคะ อยากจับปลาเหมือนพี่เหรอ นี่ไงพี่ก็จับได้หลายตัวมาก นี่นาดีต้องจับกันนี้ค่ะ นี่เอาอันนี้ตักปลานี่ ปูเสฉวน โอ้ อันนี้หนูตั้งไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไว้เดี๋ยวพอจับได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ในนี้นะคะ เดี๋ยวให้จับได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ในนี้
ของพี่นะของพี่
โอเค แบ่งกันไม่เป็นไรค่ะ
ของพี่
ไม่เป็นไร
ของพี่ได้แล้วหนึ่งตัว
นู่นไอ้นู้นอย่าทิ้งสิคะอันนั้นอย่าทิ้ง
เฮ้ย จับมันเป็นมือนี่มาไม่
นี่เอาช่วยกันหาแล้ว มีอะไรหรือเปล่ามีไหม
จับได้แล้วจับได้แล้วสองตัวเลย
<laughs> ไหน
ดูผมดิจ้าตัวเร็ว
อันนี้มันเปลือกหอยนี่ดูของพี่นี่ดูเห็นไหมพี่เอามีเยอะแยะเลยเห็นไหม นี่เดี๋ยวมาเดินหามาเร็วมาดูนี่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 อันนี้คะ
ไม่ใช่หอย นี่อยู่นี่
ใช่แล้ว
มันมีปลาดาวด้วยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆจับกัน มีปลาดาวด้วยเหรอคะ
เฮ้ย
มีปลาดาวด้วย
ไหนขอดูปลาดาว
มีไหม
มันจะจับยากนิดนึง
มันจะจับยากปลาดาวอ่ะ นี่
ปลาดาวไหน
มีตัวหรือเปล่า ไม่มี
ปลาดาวอะไรก็ไม่มีตัว ปลาดาวอะไรไม่มีตัว
เดี๋ยวหนูช่วยหาให้ทั้งสอง
เฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว
ได้ค่ะ มีไหม
เฮ้ยเอามาใส่ในนี้แล้ว
นี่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  Nadee นี่
เฮ้ยเอา
นี่นี่นี่มีตัวมีตัว
แต่ปลาดาว
หาอีกหาอีก ปลาดาวหาไม่เจอครับยังหาไม่เจอ
มันตรงนู้นลึก
ตรงนู้นลึกใช่ไหม
จับได้แล้ว
ใช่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  มีอีกไหมมีอีกไหม
พี่ครับ Nadee นะ เจอหอยแบบ
แบบ
ที่ว่าตัวเล็กอะ
หอยแบบตัวเล็กๆเหรอ
จับได้หอยแล้วจับได้หอยแล้ว
หอยมีขาไหม
ทำไม
อะไรคะ กล้องถ่ายรูปค่ะ
นี่ เธอ
ใช่ค่ะอัดวิดีโออยู่ นี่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 
เขาลง YouTube ไหมเนี่ย
ใช่แล้วลง YouTube ค่ะ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง Nadee_naka ค่ะ
ช่อง Nadee นะคะ
ใช่แล้วอันนี้มันไม่มีตัวค่ะ
กันออกไม่มี
นี่มันเป็นหอยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับได้หอยตัว จับได้หอย
ๆไหน โอ้หอยอะไรครับโอ้ตัวใหญ่นี่นะ หาอีกหาอีกหาอีก หากันอีกหากันอีก
ตรงนู้นมันมีเยอะเลยที่เฮ้ยมีหอยหางมีหอยหางหอยหาง
มีไหม ที่ลึกๆใช่ไหมครับ โอ้มันลึกมาก
ไม่ได้
แต่ว่าเราหาไม่เจอนะถ้ามันลึกๆอ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม
มีครับมีอีกเนี่ยผมเจอแล้ว
อ๋ออะไร <laughs> เม็ดสน
ตอนนั้นหนูเห็นตรงนั้นอยู่ที่หนึ่ง
ใช่ไหม
แต่หนู
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เยอะไปดูไหม นี่ไปดูกันตรงนี้ไหม
ไป
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ตรงนี้เยอะนะ
ใช่แล้วไปดูสิ
พี่จับได้หอย
เอา Nadee มาดูสิ
พี่ไม่เห็น
ไปดูนี้ไหม
พี่บอกแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ๋อ
ขอบมันจะเยอะ
นี่นี่นี่ใช่ขอบมันจะมีเยอะ นี่ Nadee อดีขานี่นี่นี่ตรงนี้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 น้ำใสๆนี่ เราจะได้มองเห็น มีไหมตรงนี้ ตรงนี้นี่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 
โอ้ยเจอหอยตัวใหญ่
ใช่แล้วนี่ไงพี่เจอแล้วนี่
เฮ้ยเอามาใส่
มีตัวไหม มี
ตัวเหรอ
มีตัว ลองดูลองดู
ไหนลองหา
ได้ไหมครับ ได้อะไรบ้าง อ๋อนี่ไง อดี
จับได้แล้ว
นี่เราตักแบบนี้โอ้ได้แล้วเหรอครับ นี่เราตักแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็ร่อน
ได้3-4
ชุบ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 มีไหมลองดูนะ
มี โอ้โห โอ้โห
มีอะไรบ้าง
มีหอย
นี่ไงนั่นไง
นี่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 มี
โอ้นั่นไงใช่แล้วมีสองตัวเลยนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง โอเค เอาลองดูอีกลองดูอีกลองดูอีก
เฮ้ยอย่าวิ่งลงเมื่อไหร่อะเนี่ย
อะไรคะ
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าจับหอย
อ๋อ น่าจะอีกสักพักอะค่ะ
เออ
น่าจะอาทิตย์หน้ามั้ง
เดี๋ยวหนูลองไปติดตาม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะโอ้นั่นก็หอยนี่ดูซิมีอีกไหม มีอีกไหม ได้อะไรบ้างฮะ
มีแต่เปลือกหอย
ไม่มีเลย ของหนูได้อะไรบ้างคะ
ในนี้
อันนี้ชื่อพี่อะไรคะ
พี่สัญญา
พี่สัญญาอ๋อแล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอรัน
น้องอะไรนะ
น้องอรัน
น้องอลันโอเค
น้องอรันครับ
แล้วนี่ชื่ออะไรคะ
Nadee
โอเค อยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ
อันนี้และอันนี้พี่ อันนี้น้อง
อ๋อ
อันนี้อยู่อนุบาล 3
โอเค อนุบาลสามโตแล้ว
นี่ เอาหอยมาให้ด้วยเฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว
มีอีกไหม
มีตัวมีตัว
มีตัวเหรอ เจอไหม <laughs>
ตัวกุ้ง
มีไหม
นี่ไง
ไม่มี
มีกุ้งเต้นด้วยมีกุ้งเต้น
มีกุ้งเต้นด้วยเหรอ
มีกุ้ง
<laughs> เจอกุ้งด้วยเหรอครับ
นี่ค่ะมีกุ้งด้วย
ไหนคะ โอ้ใช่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 มีตัวมีตัว โอ้ โอ้ได้เยอะแล้วยัง
ไม่เยอะสักเท่าไหร่
ไม่เยอะสักเท่าไหร่
นี่ได้ปูแล้วนี่
นี่ก็ ปูเจฉวน
เจอกุ้งไหม มีตัวไหม
มีไหมมีไหม
มันมีขาอย่างเดียวอ่ะ
เจอไหม มันไม่มีมีแต่เปลือก มันมีแต่เปลือก
ไหนลองล่อน
ไหนลองร่อนดูสิ
ถ้าบอกว่าจับ หอยบางแล้วก็หนูไปจับปลาได้ดีใจนะ
<laughs> แล้วหนูจับปลาได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยจับไว้เลยจับไว้เลยถ้าจับไว้ได้ต้องอย่าให้หมากิน
จับไม่ได้เลย ครับ ต้องอย่าให้เลยนะ
อย่าให้หมากิน
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหมามันจะเป็นขโมย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวหมามันจะเป็นขโมย โอเค
นู่มันมาแล้วนู่มา
หมาแล้วครับ นี
เฮ้ย่จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้
ได้ไหมได้ไหม
จับได้เร็วเอามาใส่ในโลก
นี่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 ของหนูมีนี่
โอ้
เห็นยัง
เฮ้ยจับได้แล้วจับได้หนูว่าไปหาริมริมนู้นดีกว่า
เอ้ย
ลงหนูว่าไปหาริมริมนู้นดีกว่าเพราะว่า
ขา ใช่ไหมอ่ะลองไปดูไป
มันเยอะมาก
ดูริมนู้นไป ทางนี้ Nadee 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 ขา Nadee มาฝั่งนี้ค่ะนี่น้ำมันยังใสๆค่ะมันจะดูง่าย
จับได้หลายตัวเลย
ดูซิดูซิมีหรือเปล่า
ไม่เจ็บเปลือกหอยอ่ะ
มี นี่ไงพี่เจอแล้วเห็นไหม
เนี่ยสถานีมันเยอะมาก
ดูซิ
ถ้าเกิดว่าจับปลาได้ขึ้นมา
เป็นไงเป็นไง เจออีกไหมนี่ปลาก็มีนะแต่ปลาจับยาก
ใช่ เพราะว่าที่จริงที่ ถ้าหนูคิดว่าอาจจะมีนะ มี แล้วเขาเคยไปถ่ายที่บ่ออิฐไหมอ่ะ
อ๋อบ่ออิฐเหรอครับ เคยเหมือนกัน นี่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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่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  ตัวหนึ่งใช่แล้ว
เอามาใส่ให้ เอามาใส่
มีไหม ไม่มี
ก็บอกว่าถ้าปลา
<laughs> มันลอยนี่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 เจอแล้ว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 นี่
นี่
มีไหมคะ มีใช่ไหม นี่เห็นไหม
เฮ้ยเท
จับเลยจับเลยลูกจับได้ไหมคะ หนูจับเลย
กลัว
กลัวเหรอคะ
นาดี นาดี
นู่นนู่นนู่นพี่ได้อะไรมา ดูสิ ว้า <laughs> ฝั่งนี้อีก
เฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้เลย
เจอไหม Nadee
จับได้ไหมเจอ
เจอไหมมีไหม
นี่ มี
มีใช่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 โอเค โหได้เยอะแล้วนะเนี่ย พี่ก็จับเก่งหนูได้เยอะแล้วยัง
ได้แล้ว
โอ้หนูได้เยอะอยู่นะหลายตัวแล้วนะ
บางทีก็ไม่มีตัวเลยอ่ะ บางทีก็ไม่มีตัวบางทีก็มีหอย
แล้วอะไรคะ พอยัง
แมว
ยังอีกเอาอีกเหรอ
น้องอยากได้พี่จับให้ไหม นี่ค่ะมีพี่จับได้เยอะเลยนะเฮ้ย
พี่จับได้เยอะเลยนะ
นี่ โอ้มีปลาอยู่กับตรงนี้ ผมจับได้เฮ้ย อันนี้น้องนาดี
ได้ไหม Nadee <laughs>
ไม่ได้อะไรเลย
Nadee ขา Nadee ขา
หา
Nadee หันมาก่อน อุ๊บ ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
เอ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว3 ตัวเลย
3 ตัวเลย
Nadee naka.